สวัสดีครับ ผมอิทธิพัฒน์บริษัท LANDEX วันนี้จะมา แนะนำวิธีการใช้งานหรือรีวิวตัว scoreboard ตัวนี้นะครับ เป็น scoreboard สั่งผลิตได้ตามสเปคของลูกค้า ตัวเรือนทำมาจากอลูมิเนียม ตัวฟังก์ชันอะไรทุกอย่างเนี่ยเราสามารถออกแบบได้หมดขึ้นอยู่กับรายละเอียดที่ต้องการสำหรับส่วนประกอบก็เป็นอลูมิเนียม ขนาดของตัวใหญ่สุดนั่นคือ 1,500 มิลลิเมตรคูณ 1,000 มิลลิเมตรคูณ 70 มิลลิเมตรของตัวเล็กตัวที่เป็น short clock ก็คือ 500 มิลลิเมตรคูณ 400 มิลลิเมตรคูณ 50 มิลลิเมตร scoreboard ชุดนี้เนี่ยเป็นรุ่น SP-ZY230605 นะครับ ทีนี้เราจะทำการแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เราจะเริ่มจากการเซตตัวชื่อทีมก่อนเริ่มการใช้งานนะครับ ปกติ เครื่องมาจะลักษณะนี้ เราต้องการเปิดมาเซตก่อนมีการแข่งขัน เราต้องการเราเปิดเซตชื่อก่อน เราเปิดแต่ตัวรีโมทอันเล็กก่อนได้ เปิด setting ตัวชื่อขึ้นมารีโมทอันเล็กทำอะไรได้บ้าง เซตแต่ 2 หน้าจอนี้อย่างเดียวเลยครับสำหรับรีโมทตัวชื่อ ปุ่มในการทำงานก็คือปุ่มเปิดปิดตัวนี้ ปุ่มนี้คือปุ่มบังคับให้ตัวอักษรหยุด เห็นไหมครับ ตัวอักษรฝั่งขวาจะหยุด ถ้าจะกดให้มันเล่นต่อก็คือกดตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะ loop เริ่มใหม่นะครับ ถ้าเราต้องการจะตั้งตัวอักษรฝั่งซ้ายให้เรากดปุ่มนี้ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ฝั่งซ้ายกระพริบ เราก็กดไล่ไปเรื่อยๆ ว่าเราต้องการตัวอักษรตัวไหนนะครับ ที่หลักไหนเนี่ยเราสามารถกดไล่ไปเรื่อยๆได้นะครับ สมมุติผมต้องการจะเปลี่ยนเลข 1 เป็นเลข 2 ผมกดตัวนี้นะครับ เนี่ยกดไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอเลข 2 ทีนี้มันเจอแล้วล่ะนะฮะ space คือตัวนี้ space bar นะครับ สามารถ หรือวรรคแล้วก็เป็น 2อย่างนี้ก็ได้นะครับ กดเซตตัวนี้เพื่อเป็นการรับค่านะครับ ทีนี้ต้องการจะแก้ไข ฝั่งขวา ก็กดเซต ฝั่งขวามันก็จะขึ้นมานะครับ อย่างที่เห็นเราก็สามารถเลือกได้ถึง 20 ตัวอักษรความยาวนะครับ เป็นฝั่งซ้ายสัก10 ฝั่งขวาสัก10นะครับ เลื่อนดูได้เนี่ยถึง 20 จะใช้ตัวไหนจะเลือกตัวไหนก็สามารถกดเลือกได้นะครับ เป็น symbol ต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะ สามารถเลือกได้ เมื่อโอเคปุ๊บเรากดปุ๊บรับค่า ทีนี้ การที่จะบังคับให้มันวิ่งหรือไม่วิ่ง นอกจากมากดปุ่มนี้หยุดแล้วเนี่ย ตัวความยาวของชื่อเป็นส่วนสำคัญนะครับ ถ้าเกิดชื่อมันมี ความ ยาวมากกว่า 10 ตัวอักษร มันก็จะ force ให้เป็นงานวิ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชื่อสั้นกว่า 10 ตัวอักษร มันก็จะหยุดให้นะครับ แต่เราสามารถจะกำหนดได้อีกแบบหนึ่งก็คือเรามากำหนดที่ปุ่มนี้ปุ๊บ เห็นไหมฮะ กด 2 ปุ่มนี้เพื่อที่จะเลื่อนขยับเป็นช่องซ้ายช่องขวานะครับ และใส่หลักตัวอักษรที่เราต้องการให้มันโชว์สมมติหลักซ้ายเนี่ยผมต้องการให้มันโชว์เป็นตัววิ่งเหมือนกันเนี่ยผมก็ใส่ไป 020 นะครับ กด enter ปุ๊บ ตอนนี้ซ้ายทั้งขวาวิ่งทั้งคู่แล้ว เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดความยาวของตัวชื่อเนี่ยมันไม่สมดุลกันเท่าไหร่ มันมีความยาวที่ห่างกันเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะเกิดการรอกันเกิดขึ้น นะครับ อย่างที่เห็น ตอนฝั่งซ้ายหมดไปแล้วเนี่ย ฝั่งขวามันยังชื่อยาวอยู่ มันยังไม่จบเนี่ย มันก็จะ display จนจบ เราค่อยมาเริ่มใหม่ทีเดียวนะครับ ทั้งคู่เริ่มพร้อมกัน มันจะไม่มีการเริ่มแยกกันนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปเซต อันนี้ให้มันเป็น 10 เหมือนเดิมอ่ะ 0 1 0 นะครับ กดเซตปุ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับรีโมทตัวนี้นะครับทำหน้าที่เดียว นะครับ ต่อมารีโมทใหญ่ละรีโมทหลัก นะครับ สำหรับรีโมทตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่เยอะเลย นะครับ ก่อนอื่นก็เปิดปิดนะครับปุ่มนี้ escape คือเปิดปิดนะครับ การที่เราจะปิดตัว display ตัวอักษรด้วยเราต้องมากดปุ่มนี้ซ้อนอีกนะครับ มันถึงจะปิดสนิท นะครับ ทีนี้เราเปิด display ไปก่อน ฟังก์ชันปิดเนี่ยเราสามารถเซตอะไรมันได้บ้าง 1 คือเซตฟังก์ชันในการทำงาน ฟังก์ชันการทำงานของ scoreboard ตัวนี้มีฟังก์ชัน 0 1 2 นะครับ มีอยู่ 3 ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน 0 คือฟังก์ชันบอกเวลา 1 คือฟังก์ชัน count up นับเวลาเดินหน้า 2 คือฟังก์ชัน count down นับเวลาถอยหลัง ผมมาเริ่มจากตอนที่เรา off เครื่องนี้ก่อน เราทำอะไรได้บ้างนะครับ กด ID เห็นไหมฮะ มันจะมีเลข0กระพริบ 0 1 หรือ 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะ กด enter ที่เวลานะครับ หมดเวลาปุ๊บ มันก็จะเข้ามาที่โหมดเวลา เห็นไหมฮะ ช่องบนสุดแสดงเวลา นะครับ ทีนี้เมื่อ off อีกทีเนี่ย เราสามารถทำอะไรกับมันได้อีก เราสามารถมาเลือกตัวการปรับหน้าจอนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันมี light sensor อยู่ด้วย เห็นเป็นกระป๋องเล็กๆกันนะครับ ถ้าเราปิด off อยู่ แล้วมากดที่ auto ตรงนี้ มันจะมาเข้าโหมด auto dimming นะครับ เราเลือกเลเวลได้ตั้งแต่-7ถึง 7 ก็ไล่ไปเรื่อยๆนี่ฮะ กดบวกกดลบไปเรื่อยๆ 2 3 4 5 6 7 นะครับ แล้วมันก็ loop มาที่-7ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ-7คือ dim สุดนะครับ 7 คือสว่างสุดนะฮะ อะไรอย่างนี้นะครับ กด enter เพื่อรับค่า มันก็แสดงผลกลับเข้าที่ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะ manual ล่ะ เราปิดปุ๊บ เรามากดที่ hand นะครับ มันจะขึ้นเป็น hand display hand แล้วก็ตัว D นะครับ แล้วก็มากดบวกลบเอานะครับ จะตั้งให้มันสว่างมากน้อยแค่ไหน เราเลือกมือได้ แต่ในที่นี้เดี๋ยวผมขอเลือกเป็น auto แล้วกันนะครับ เนี่ยกด auto ให้กดโอเคปุ๊บ สว่างจ้าเลยเห็นไหม dim off กด auto ผมขอเลือกเป็น0ก่อนละกัน โอเคปุ๊บออกลงมานิดหนึ่งนะครับ ตามนี้ นะฮะ ในการเซตโหมดต่างๆนะครับ เริ่มจากโหมดเวลานะครับ กด ID เลื่อนมาที่0นะครับ เพื่อเป็นการตั้งเวลากด Enter ปุ๊บ โหมดเวลาเนี่ยจะสังเกตว่าตัว scoreboard จริงๆก็ เลื่อนได้นะครับ แต่ short clock จะไม่ได้ทำงานนะครับก็ใช้สำหรับ กีฬาบางประเภทที่อาจจะไม่ใช่บาสนะครับเราจะให้ดูเวลาไปด้วยหรือเราไม่ต้องการจับเวลาต้องการให้ display แต่เวลานะครับ เราก็ ให้มันทำงานอยู่ลักษณะนี้ได้ จะกดเซตเวลาตั้งเวลาทำยังไงนะครับหน้าจอลักษณะนี้เรากด time ปุ๊บ เห็นไหมฮะมันก็จะขึ้นเป็นเวลาปัจจุบันนะครับเราก็กดซ้ายขวากดบวกลบเพื่อที่จะ เซตเวลาได้นะครับ มันก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ กด enter เพื่อรับค่า นะครับ เท่านี้เองหมดเวลาก็จบนะครับ ทีนี้ต่อไปโหมด count up นะครับกด ID เลือกมาที่ 1 กด enter นะครับเราสามารถ ให้มันเริ่มจาก0ก็ได้หรือให้มันเริ่มจากตัวเลขอื่น จากเวลาอื่น ที่เซตไว้ล่วงหน้าก็ได้นะครับเราจะเซตเวลาทำยังไงนะครับ กดปุ่มนี้ปุ๊บเรากดเซต นะครับเพื่อตั้งเวลาในที่นี้ผมจะให้มันเขาวิ่งไปจนถึง 30 วิก็พอ เพื่อความรวดเร็ว นะครับ30 วิกด enter นะครับ และเมื่อเริ่มการทำงานกดบวกปุ๊บเพื่อให้มันเริ่มการทำงานนะครับมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆถึง30 วิ นะครับถ้าต้องการให้ short clock ทำงานด้วยเรากด edit ตรงนี้ short clock จะทำงานได้นะครับเราก็จะทำงานสัมพันธ์ไปกับ ตัวเวลาข้างบนนะครับเพราะถ้าเรากดหยุดเวลาข้างบนปุ๊บ short clock หยุดตามเห็นไหมฮะ กดบวกเพื่อเริ่มต่อ short clock ก็ทำงานต่อเหมือนกันนะครับถ้าเวลายังไม่จบเรา short clock เราตัดเราก็สามารถ loop short clock เริ่มใหม่ได้เห็นไหม เป็นลักษณะเดียวฮะทั้ง count up count down เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ short clock เราควบคุมได้อิสระ ต้องการจะ loop ใหม่อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เวลาข้างบนจบแล้วเรียบร้อยนะครับ short clock มันก็จะทำงานไปจนหยุดนะครับก็ไม่มีอะไร จากนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการจะให้มันเริ่มจาก10วิไปจนถึง30วิล่ะทำยังไงนะครับ เรากด ที่ ID เพื่อให้มันเซตค่า0เตรียมเริ่มการทำงานนะครับเรามากดที่ time นะครับเพื่อที่จะ ตั้งค่าให้มันเริ่มจากให้มันเริ่มจาก5วิแล้วกัน จะได้ดูเยอะหน่อย นะครับ กด enter เพื่อตั้งค่า ตอนนี้ค่าเริ่มต้นจะเป็น 5 แล้วนะครับ แล้วเมื่อเรากดบวกปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มจาก 5 6 เป็นต้นไปนะครับ เหมือนกันถ้าเราต้องการเอา short clock ทำงานด้วยเราก็กดเรียกได้นะครับ กดปุ่มนี้เรียกเอา short clock ทำงาน ในระหว่างที่มันทำงานอยู่ เราสามารถจะกดเลื่อนเลื่อนสกอร์เลื่อนอะไรได้ทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะบอกไปทีละตัวว่าอะไรคืออะไรนะครับ โอเคเนี่ยฮะเราสามารถเลื่อนสกอร์เลื่อนอะไรได้นะครับ เนี่ยผมเลื่อนฝั่งซ้ายให้ดูอยู่นะครับ สำหรับฝั่งขวาก็นะฮะ โอเค ทีนี้ถ้าต้องการจะ loop ใหม่ก็กด ID เพื่อเริ่มใหม่นะครับ เราก็ต้องมานั่ง set time ใหม่เพื่อที่จะเริ่มต้น มากกว่า 1 นะครับ ให้มันเริ่มต้นจาก 3 บ้างอ้าว กด enter นะครับ มันก็จะเริ่มจาก 3 เป็นลักษณะนี้นะครับ การทำงาน count up ต่อไปครับ การทำงาน count down นะครับ กด ID นะครับ เลือกมาที่ 2 กด enter นะครับ เป็น count down count down เนี่ย เรามาตั้งตัวเวลาได้เลยนะครับ มาเซตที่เวลาได้เลย เวลาสลับ count down ผมให้มัน count จาก 1 นาทีลงมาก็แล้วกัน1 นาที นะครับ enter ID ตั้งปุ๊บ มันจะเริ่มแล้ว ขึ้นมาเป็น 1 นาทีเตรียม count down กดบวกคือเริ่ม เห็นไหมฮะ มันเขาก็นับถอยหลัง เราก็เช่นเดียวกัน เราสามารถ run ตัว short clock ได้นะครับ สามารถหยุดได้ เริ่มใหม่ได้นะครับ reloop short clock ได้เหมือนกับ count up เลยทุกอย่างนะครับ แล้วมันก็จะ loop ไปจนจบ นะครับ ตามปกติ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ การปรับตั้งตัวเลขต่างๆ ที่อยู่บนบอร์ดต้องใช้ความชำนาญเล็กน้อยนะครับ เพราะทุกอย่างมันตั้งได้โดยรีโมทอันนี้อันเดียวเลยนะครับ scroll ฝั่งซ้ายบวกลบใช้2ปุ่มนี้บวกนะครับ เห็นไหมฮะ บวกไปเรื่อยๆนะครับ ลบ นะครับ scroll ฝั่งขวาใช้ 2 ตัวนี้ นะครับ ลบ นะครับ อันนี้เป็นทีมฟาวนะครับ ฝั่งซ้าย ปุ่มนี้เป็นทีมฟาวฝั่งขวา เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น time out ฝั่งซ้าย นะครับ ตัวนี้เป็น time out ฝั่งขวา นะครับ แล้วทีนี้ ตัวเกมเอ่ยตัว personal foul กับตัว period ตั้งยังไง เราต้อง escape ออก แล้ว edit เห็นไหมฮะ มันจะมีขึ้น ตัวหน้าจอให้เราเลือกตั้ง แต่ละหลักแต่ละหน่วยเลยนะครับเราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะ การจะตั้งตัวไหนก็มากดบวกกดลบเอานะครับ เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆโอเคปุ๊บก็ enter นะครับทีนี้เราอยากรู้ว่าในระหว่างที่เราไปเซตพวก personal foul พวก period เนี่ยเวลามันเดินต่อไหมเรามาดูกัน นะครับกด ID กดบวกเพื่อให้มันเริ่มนะครับ short clock เพื่อให้มันเริ่ม เรากด escape นะครับ แล้วเรามากด edit นะครับ ดูว่าเวลาจะหยุดตามไหมนะครับ เราก็ตั้งไปเรื่อยๆอ่ะ กด enter ปุ๊บ เวลามันจะรันต่อ นะครับดังนั้นช่วงที่หยุดเกมกรรมการเป่าหยุดปุ๊บเนี่ยเราสามารถมาแก้อะไรทุกอย่างพวกนี้ได้เลยนะครับจนกระทั่งกรรมการจะเป่าให้ play ต่อเราถึงจะมากด enter เพื่อให้เวลามันเริ่มรันต่อได้ นะครับก็เป็นลักษณะหนึ่งของเกมนะครับ เนี่ยฮะ ให้มัน loop ต่อไปได้เลยสำหรับ short clock นะครับ อ๋อสำหรับการเชื่อมต่อสายต่างๆเนี่ยตรงนี้เชื่อมต่อกันโดยใช้สายสัญญาณ จาก เห็นปลั๊กฝั่งซ้ายใช่ไหมฮะแจ็คฝั่งซ้ายมาถึงตัว shot clock ฝั่งซ้ายแจ็คฝั่งขวามาถึงตัว shot clock ฝั่งขวานะครับเราก็จะมีแจ็ค power แยกต่างหาก3อุปกรณ์นะครับ ถ้าเกิดเป็นระบบ wireless ก็จะมีกล่องอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มดังนั้นตัว scoreboard เองนะครับอาจจะต้องมี power supply เพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัว shot clock แต่ละตัวก็ต้องมี power supply เพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับโดยปกติตัวสายเนี่ยลากได้ถึงประมาณเกือบ 20 เมตรนะครับดังนั้นถ้าติด scoreboard ไว้ตรงกลางเราแยกซ้ายไป shot clock หนึ่งขวาไปอีก1 shot clock เนี่ย ระยะสายมันน่าจะพออยู่ ดังนั้นการติดตั้งการจัดเก็บไม่น่ามีปัญหาถ้าทำเป็นล้อเลื่อนนะครับ ก็พอจะ made to order กันได้นะครับ โอเคโดยรวมสำหรับ scoreboard ชุดนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทดสอบก่อนส่งลูกค้าด้วยนะครับการทำงานทุกอย่างก็สมบูรณ์ดีตามที่ลูกค้า request นะครับ เอาละครับ อย่างนั้นก็วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ